สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลองแนะนำ Toyota Fortuner ปี 2013 ครับ ตัวนี้เป็นตัว 50 ปี Toyota ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบและแนะนำไปตัวครับผม ตามมาชมเลยครับ ไปครับวันนี้ สิพาไปลองเรื่องนิ่มขนาดใด รถปี 13ด้วยคันนี้ครับ แต่ว่าสภาพนั่งฟ้าเลย ภายในนี่สีดำ เบ็ดดำทั้งคันเลยเบาะภายในครับ
เบาะหนัง
เบาะหนังแมน แล้วก็สภาพเบาะนี่ยังใช้งานได้อีกยาวเลยครับบ่มีแตกบ่มีปีเลย และอย่างหนึ่งกับเป็นรุ่นพิเศษครับ รุ่นพิเศษ 50 ปีโตโยต้า
คันนี้ราคาเท่าไหร่
ราคา 699,000 แถมยังเนี่ย ฟรี
อยากได้ยังทอง
ทอง ฟรีค่าดำเนินการ
ค่าดำเนินการ
ฟรี ประกันภัย
เอายังอีก
ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง มีอีกวะ
อยากได้ยัง
โอ้ยอยากได้ตู้เย็นแล้วมีบ่มีตู้เย็นแจกบ่
มีแล้ว
ถ้ามีมาเลยมาจับฉลากเอา
จับฉลากได้
จับฉลากตู้เย็นเลย ผู้ใดสนใจมาเลยครับ ที่รถบ้านสุขุมวิท มีทั้งหมด5 สาขาด้วยครับ
มาได้เลย
ซื้อสาขาได้ก็ได้
มี5 สาขา
ลิงก์ถึงกันได้หมดครับ มี5 สาขา1สาขา
สาขาสุขุมวิท
1สาขาสุขุมวิท
สาขาหนึ่งก็คือ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับสาขาสองอยู่ถนนสุขุมวิท เส้นมาทางสำโรง
ระหว่าง BTS
บางนากับแบริ่ง
BTS บางนากับเบลลิ่งได้ครับเด้อผู้ใดสนใจมาเลย ของแถมมากมาย
มา
มา
สาขาสามก็ ศรีนครินทร์
เอาสาขา2ก่อนสาขา2อยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสาขา1เลย
สาขา2นี่ถ้าสมมติว่ามาจากบางนาเด้อจะอยู่ ก่อนถึงซอยลาซานสุขุมวิท105ติดกันกับปั๊มเชลเลย
ปั๊มเชล
มาเลยมาเลย อันนี้ก็ของแถมคือกันมากมายทั้งหมด5สาขาสาขา3อยู่ไหนน้องนก
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ถนนศรีนครินทร์นะครับ
สาขา4รามคำแหง
รามคำแหง
สาขาที่5ก็ ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานี่อยู่แถวขนส่งครับไปเลย
สะดวกมองไหนไปมอง
สะดวกไปมองไหนไปมองนั่นเลยไปจองไว้เลยครับ
โปรโมชั่นคือกันค่ะอยากได้แบบไหน
สภาพสวยครับคันนี้สภาพนางฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเด้อ เร่งเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์เปิดบลูทูธอย่างได้หมดเลย แล้วก็มีระบบขับมือ เมื่อเหยียบบ่ตั้งขับได้เลย กดเร่ง speed ได้ในมือเลยครับ ราคา
99,000
699,000 บาท
ผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะพี่ตัง
ผ่อนถ้าเป็นดอกเบี้ยพิเศษนี่ผ่อนเดือนประมาณเดือนละ10,000ครับ ถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ ดอกเบี้ยพิเศษนี่ถ้าลูกค้า มานี่เอาเอกสารครบเครดิตดีนี่เขาสามารถ จัดดอกเบี้ยพิเศษได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ10,000ต้นๆครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นแถมหลายอย่างครับ
อย่างเลย
แถมอย่างนี้แถมทอง
ทอง
ฟรีค่าดำเนินการ
ค่าดำเนินการ
ฟรี ประกันภัย
ประกันภัย
ฟรี
เดี๋ยวมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ป่ะนี่
มีครับ
จัดไป
รับประกันเครื่อง ระบบมีทั้งหมด40รายการนะครับ เกียร์ระบบคอมพิวเตอร์ระบบไฟมีทั้งหมด40รายการครับคันนี้ แถมให้เลย แถมอย่างเดียวตู้เย็นทีวีมอไซค์ อยากได้หยังมาจับฉลากเลยครับเขาแจกอย่างเดียว ภายในสิ้นเดือนนี้เด้อ
นี่มีลูกค้าได้ทีวีแล้วนะ
แมน
รอให้ลูกค้ามาเอา
แมน
รอทางบัญชี
แมนครับ
ไปจัดการ
มาเลยมีทั้งหมด5สาขา ไปไซแน่สาขาหนึ่งน้องนุ๊ก
เส้นถนนสุขุมวิท เยื้องๆกันกับกรมอุตุ ทางมาสำโรง
ทางเขาโรงพยาบาล
มานาลม
มานาลมเนาะ
หมู่บ้านนภาลัย
เดินทางสะดวกครับอยู่ระหว่างไอ้BTS แบริ่งกับ BTS บางนาเนาะถึงกลาง สาขาหนึ่งนะครับเนี่ยสาขาสองก็คือ อยู่ถ้ามาจากบางนา
อืม
ถ้ามาจากบางนาเนี่ย มันจะอยู่ก่อนถึง ซอยลาซานสุขุมวิทซอยหาดเด้อ
อ่า
ติดกันกับปั๊มเชลเลยสาขา 2หาง่ายครับลง
ติดกันหาง่าย พอติดถนนเลย
อันนี้ก็ลง BTS แบริ่งแล้วก็เดินถอยหลังมา50 เมตรครับ
อืม
แล้วสาขา3เนี่ยอยู่สายสาขา3
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ถนนศรีนครินทร์เนาะสาขา4
แมน แมน รามคำแหง
โอ้รามคำแหง
แมน
แล้วมีอยู่ต่างจังหวัดอีกสาขาหนึ่ง เอาฉะเชิงเทราอีกจังหวัดหนึ่ง
ฉะเชิงเทรา แมน
ลูกค้า สะดวกไปมองใดไปเลยไปจับจองกันได้ รถบ้านแท้ๆเลยน้องนุ๊กคันเนี่ย
แจมเลย
แม่นรถบ้านแท้เลยรถเพื่อนเท่าแก่เฮาเอง
โห
รถเพื่อนเท่าแก่เฮาเอง
จัดไปท่าน
ครับ ขาย Fortuner เล่นเวลไฟครับ
<laughs>
เขาขั้นไส้หลายขั้นพวด
ข้าม ข้ามคันไปเลย
มามันหลายขั้น
ให้มันจบๆไป
เนาะ เอา ไปจับจองกันได้เลยครับมีปัญหาสาขาเด้อเดี๋ยวผมสิมาแนะนำสำนี้แหละครับ
อืมเดี๋ยวพาเทศได้เรื่อย
พาเทสมาทดลองขับขี่ได้มาสอบถามได้สาขาใดก็ได้
ๆอืม
หรือไม่งั้นก็ เข้าไปในเพจรถบ้านสุขุมวิท
อ่า
เข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวเฮาสิลงรูปลงราคาลง ยอดผ่อนไว้
ข้อมูล อ่า
โอเคลูกค้าสนใจเข้าไปติดตาม ในเพจรถบ้านสุขุมวิท มีทั้งหมด5สาขาสาขาไหนก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
จ้า
โอเคครับสวัสดีครับผม
จ้า